วันก่อนเนี่ยผมเคยจะพูดว่า เรื่องของศุภณัฎฐ์เนี่ย ทำไมถึงตกเป็นข่าวไอ้ Transfer Market เนี่ย มันเชื่อได้จริงๆเหรอวะ เพราะว่าข่าวลือทั้งหมดที่ ที่ ช่องฟุตบอลไทยอ่ะเอามา คือเอามาจาก Transfer Market เว้ย เออพอเอามาจาก Transfer Market เนี่ย มันก็กลายเป็นว่าทุกคนแม่งแห่กันไปเอาข้อมูลเอาข่าวมาจากเขาอ่ะผมขออนุญาตเอา Transfer Market ขึ้นเอาโฆษณาออกก่อน ศุภณัฎฐ์ เหมือนตานะครับมีข่าวลือกับ สามทีมในเจลีกนะฮะก็คือ อาบิเล็กซ์นิกาตะ นะครับแล้วก็นาโกย่าแกมปัสนะครับแล้วก็ซัปโปโรซึ่งเราจะหาจุดเชื่อมโยงว่าไอ้ข่าวการย้ายทีมของศุภณัฎฐ์เนี่ยไอ้สามทีมนี้มันสนใจจริงๆหรือเปล่าวะ ผมก็ไปเจอเคสหนึ่ง ไปเจอจาก Transfer Market อ่ะซึ่งเดี๋ยวมึงดูนะมึงดูตรงนี้เดี๋ยวกูกดให้ดูศุภณัฎฐ์ เหมือนตาโดนซัปโปโร ให้ความสนใจซึ่งมันไม่แปลกเว้ยเพราะว่าพี่ชายเขาเล่นอยู่ที่นั่นถูกป่ะนี่มันมีซอสเว้ยใน Transfer Market แม่งบอกซอส แม่งบอกซอสว่ากูไปเอาข่าวนี้มาจากไหน Transfer Market ก็บอกว่าจึงมาบอกว่ามั่วกูมั่วก็ไม่ได้ไอสัตว์กูไปเอานี่เอาซอสมาซอส recently Japan Media Report สามทีม ในไทยในเจลีกแย่งกันจะก็คือซัปโปโรนาโกย่าแล้วก็อาบิเล็กซ์นิกาตะ ที่จะเลื่อนชั้นในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยไอที่กำลังจะมาถึงนี้นะสนใจที่จะดึงเจ้าแบงค์เจ้าแบงค์เนี่ยใช้ฉายาเจ้าแบงค์ ศุภณัฎฐ์ อย่างใกล้ชิดเลย เพราะว่าต้องการที่จะเอากองหน้าทีมชาติไทยคนนี้ไปอยู่กับทีมให้ได้ข่าวซอสมีแค่นี้ที่มา ไทยรัฐไอสัตว์ไทยรัฐน่าเชื่อถือได้ไหม ไทยรัฐน่าเชื่อถือได้ดิเหี้ยไม่แปลกสื่อใหญ่สื่อประเทศ ไม่แปลก ทีนี้เนี่ยดูนะข่าวลงวันที่ยี่สิบห้า มกราคมสองพันยี่สิบสามนั่นหมายความว่า Transfer Market ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน และรู้จากสื่อไทย เออไอสัตว์รู้จากสื่อไทยเนี่ย ตัวดีเลย ตัวพาเพี้ยนเลยเฮียเดี๋ยวจะบอกว่าไอ้รู้จากสื่อไทยพาเพี้ยนยังไงมึงมาดูนี่กูก็ไปค้นหามาเว้ยว่าแล้วไอ้สื่อไทยไปเอามาจากไหนสื่อไทยไปเอามาจาก Transfer Market ไอ้สัตว์ <laughs> วนวนกันอยู่อย่างงี้ <laughs> ไม่ใช่ มันมี มันมีสื่อต่างประเทศนี่นี่อ่าดู ดานิโล ซาวาเดนะเป็นสื่อรู้สึกจะเป็นชาว อาร์เจนตินาถ้าผมจะไม่ผิดนะน่าจะเป็นชาวอาร์เจนตินา ที่ชอบลงข่าวญี่ปุ่นนะฮะนี่ ตาคนนี้เนี่ย เห็นป่ะเห็นตัวเลขด้านล่างป่ะเขาลงไว้วันที่ สิบ สิบสี่ เขาลงไว้วันที่สิบสี่ พฤศจิกายนไอสัตว์ Transfer Market ก๊อปมา เฮียเป๊ะเลยไอสัตว์ Another Thai Talent could be transfer J League this winter เอ่อเจ้าหนูมหัศจรรย์แห่งไทยลีก จะย้ายมาอยู่เจลีกฤดูหนาวนี้ก็คือช่วงปิดฤดูกาลนี้ ศุภณัฎฐ์ เหมือนตากองหน้าจากบุรีรัมย์และ น้องชายของสุภโชคสารชาติ คือเป้าหมายของนาโกย่าอาบิเล็กซ์นิกาตะและคอนซาเรซัปโปโรไอซาด ทรานเฟอร์มาร์เก็ตมึงก๊อปมาไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ยมึงก๊อปมาเดี๋ยวแม่งกลายเป็นกูแฉทรานเฟอร์มาร์เก็ตอีกไอ้สัตว์ <laughs> อ้าวพอมึงก๊อปมาแม่งติดแฮชแท็กแม่งติดแท็ก เอ่อ แอดฟุตบอลเซกิแม่งติดเอ่อแฮชแท็กไว้แอดแอดฟุตบอลเซกิกูก็กดเข้าไปดูเว้ยไอ้เหี้ยนี่เว็บมันคือทวิตเตอร์อะไรวะเป็นช่อง เกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะ ในเจลีกซึ่งมันมีไม่ได้มีแค่ ศุภณัฎฐ์ เหมือนตาคนเดียว ศุภณัฎฐ์ เหมือนตาเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะทีนี้เนี่ยเราก็เลื่อนไปดูเว้ยข่าวมึงจำไว้นะไอ้ข่าวเมื่อกี้ลงวันที่ เอ่อ สิบ สิบเท่าไหร่วะสิบสี่พฤศจิกาข่าวนี้อ่ะเหมือนกันเลย อ่ะกูกด translate ด้วยกูจะได้รู้ว่ามันเขียนว่าอะไร <laughs> เขียนว่า an offer arrived from J League Club ศุภณัฎฐ์ เหมือนตา who belong บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด in Thailand First Division มีข่าว offer จาก J League มาว่าศุภณัฎฐ์ เหมือนตาที่เป็นนักเตะของบุรีรัมย์ในไทยลีกเนี่ยมีสามสโมสรให้ความสนใจคือนาโกย่า ซัปโปโร แล้วก็อาบิเล็กซ์นิงกาตะเออ and all them seen candidate for next season ทั้งสามทีมคือ candidate ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ที่จะได้ตัวศุภณัฎฐ์เข้าไปซึ่งข่าวนี้เอาไปหาได้นะใน Twitter ของเขาเนี่ยลงวันที่สิบสาม พฤศจิกายนซึ่งไอสัตว์เท่ากับว่ามึงก๊อปกันมา มึงก๊อปกันมาไอสัตว์ อย่างนี้ขั้นตอนของการก๊อปคือ เท่าที่ดูเนี่ยฟุตบอลเซกิลงที่แรก ฟุตบอลเซกิลงที่แรกที่ที่สองคือไอตัวไอไอไอคนเมื่อกี้ไอคนฝรั่งเมื่อกี้ที่ลงที่ที่ก๊อปมาตามจากฟุตบอลเซกิอีกอีก วันหนึ่ง ตามมาด้วยสื่อไทย ก๊อปมา แล้วก็ตามมาด้วยเพราะว่าเอามาจากใน Twitter มันคงลือๆกันคงคนคง retweet กันเยอะแล้วก็สื่อไทยก็ไปเห็นแล้วก็ตามมาด้วย Transfer Market แล้วก็ตามมาด้วยสื่อไทยแม่งเป็น circle แบบ เหี้ยอะไรวะเนี่ย อ่ะทีนี้เนี่ยผมก็ไปไล่อื่นๆในฟุตบอลเซกิเหมือนกันว่ามันมีข่าวจริงข่าวไม่จริงขนาดไหนเว้ย ปรากฏว่าข่าวจริงก็มีพอสมควรข่าวไม่จริงก็เพียบเหมือนกันเช่นข่าวว่าเควินมุสแคทเควินมุสแคทเควินมัสแคทกุนซือของ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะฮะ จะโดนกาสโกเรนเจอร์ดึงตัวไปร่วมทัพไปคุมทีมข่าวนี้ก็จะบอกว่าจริงไหมเนี่ยยังไม่เห็นเหมือนกันว่าโค้ชมัสมุสแคทเขาเขากำลังจะไปอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พูดไม่ได้ว่ามันจริงหรือไม่จริงคือแต่ส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นข่าวแบบลือทั่วๆไปซึ่งใครๆเขาก็ขายข่าวลือกันทั้งนั้นแหละไอ้เหี้ยจะไปบอกว่าแม่งโม้แม่งมั่วแม่งอะไรเงี้ยไม่ได้เพราะว่าทุกที่ขายข่าวลือหมดทุกที่ขายข่าวลือหมดเท่ากับว่าแบบนี้เนี่ย แม่งก๊อปกันมาไอ้เหี้ย แม่งกลายเป็นว่ามันกลายเป็นว่าอะไรรู้ป่ะแม่งกลายเป็นว่าพอเจลีกแม่งลงข่าวแบบนี้เว้ยทีมเจลีกหรือว่าสื่อเจลีกลงข่าวแบบนี้ คนไทยแม่งแห่กันไปโอ้ลุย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 โอ้ยก๊อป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 เข้ามา อุ้ยไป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 อุ้ยลอยรีบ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 ลงข่าวโดยที่ไม่รู้ว่าไอสัตว์ อาร์บีเล็กแม่งสนใจจริงเปล่านาโกย่าแม่งสนใจจริงเปล่าซัปโปโรสนใจจริงเปล่าอ่ะถ้าให้ประเมิน ผมก็ไป search แบบเขาเรียกว่า จุดเชื่อมต่อของทั้งสามทีมว่าทำไม ทำไมถึง ถึงเป็นสามทีมนี้อ่ะทีมแรกซัปโปโรตัดไปเลยเพราะว่าพี่ชายอยู่มีคนไทยเดิมเคยไปเอาคนไทยไปหลายคนแล้วประสบความสำเร็จศุภณัฎฐ์ เหมือนตาก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นที่จะสร้างสร้างแรงกระเพื่อมได้ไม่แปลกอันนี้คืออันนี้คือเคสหลัก เคสที่สองคือนาโกย่าแกมปัสนาโกย่าแกมปัสเนี่ยถ้าใครรู้เนี่ยใครรู้ detail ก็คือ เขามีสปอนเซอร์เป็นโตโยต้าซึ่งโตโยต้าก็เป็นสปอนเซอร์ partner ของรีโวไทยลีกถูกไหมเป็น partner ของรีโวไทยลีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะให้แบบสปอนเซอร์คุยบุรีรัมย์เอามาปุ๊บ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 ไปมานาโกย่าก็มีโอกาสเป็นไปได้ แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็คืออบิเล็กซิงกตะน้องใหม่ในฤดูกาลนี้อ้าวถามว่าทำไมต้องเอาเพราะว่าอบิเล็กซิงกตะเว้ยกูไปนั่งดูรายชื่อแล้วแม่งไม่มี star เลยถ้าอยากจะให้การตลาดขายได้อบิเล็กซิงกตะก็จำเป็นที่จะต้องดึงศุภณัฎฐ์ เหมือนตาทีนี้ถ้าวัดกันสามทีมทีมที่เป็นไปได้มากที่สุดก็น่าจะเป็นเอ่อซัปโปโรแต่ก็ไม่รู้ตอนไหน เอ่อทีมที่รองลงมาก็คือนาโกย่าแต่ก็ไม่รู้ตอนไหนทีมที่แม่งโอกาสน้อยสุดก็คืออบิเล็กซิงกตะแต่ก็ไม่รู้ตอนไหนเพราะว่าตอนนี้เจลีกเขาเริ่มเข้าแคมป์กันแล้ว คือ จะบอกว่าจะไปตอนนี้ก็ไม่น่าได้อะไม่น่าได้หมายความว่า จะไปเจลีกตอนนี้ สิ่งที่จะไปได้สิ่งที่ไม่น่าได้เพราะว่ามันคือเขาเตรียมทีมกันแล้วช่วงที่เจหรือว่าเช็คไปเนี่ยไปช่วงกลางฤดูกาลทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะจำเป็นที่จะต้องรอจนจบฤดูกาลนี้ซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะมีทีมอื่นๆอีกที่สนใจศุภณัฎฐ์ เหมือนตาไม่ใช่แค่สามทีมนี้หรือว่าไม่อาจจะไม่ใช่สามทีมนี้เลยก็ได้เว้ย พอเรามาดูแบบนี้แล้วอ่ะอ๋อไอสัตว์มึงเอากระแสไอ้เหี้ย คนตาม Twitter ฟุตบอลเซลกิประมาณ ห้าพัน มั้งเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญแบบนี้ก็คือ โอกาสเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เยอะไหมไม่เยอะ เออพูดแบบนี้ดีกว่าแต่เกรดของศุภณัฎฐ์เล่นเจลีกได้แน่นอนอันนี้ยืนยันการันตีถ้าพวกมึงยังดูข่าวแล้วก็โอ้เฮเฮกันไปเอายอดเฮกันไปเอายอด ไอ้เหี้ยทุกวันนี้นักบอลมันไม่มีสมาธิแล้วเว้ย นักบอลแม่งไอ้สัตว์อยากไปเจลีกว่ะอยากไปนู่นไปนี่แม่งมีแต่ข่าวลือไอ้เหี้ยสุดท้ายยังไงกูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยเอ้ยกูแม่งบางคนเนี่ยบางคนนะบางคนโดยเฉพาะ ตัวกองกลางที่มีข่าวกับ อุระวะบ้างมีโน่นมีนี่บ้างหลุดเลยเหี้ยหลุดเลย เพราะอะไรเพราะว่าแม่งมีแต่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกูไปนั่งดูอ่ะคือมึงเปิดคอนเทนต์ YouTube บอลไทยอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คืออวย สิบเปอร์เซ็นต์ คือด่าซึ่งหนึ่งในนั้นคือกูคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ผิดไหมไม่ผิดไม่ได้ว่าเขาผิดทุกคนทำเพื่อเอายอดอยู่แล้วไอ้เหี้ยทุกคนทำเพื่อความอยู่รอดของตัวเองอยู่แล้วไม่ผิดเลยซึ่งกูทำได้ไม่ได้แบบเขาด้วยกูก็ยอมรับนะเว้ย แต่สิ่งหนึ่งที่จะเป็นบรรทัดฐานเลยมึงคิดดูว่ามันมีนักบอลที่แม่ง เสียสติกับข่าวลืออยู่เยอะนะเว้ยแล้วก็ฟอร์มหายไปเลย จริงๆนะเว้ยเพราะว่าแม่งมีแต่ข่าวอย่างนี้แล้วคนดูเยอะด้วยไงที่สำคัญอ่ะอยากจะให้ให้กองกันแบบชช่วยกันสักนิดนึงอย่างน้อยเนี่ยมันขายข่าวลือที่ไหนก็มีข่าวลือจะบอกว่าไอ้เหี้ยต่างประเทศอังกฤษอังกฤษเขาก็มีข่าวลือ ใช่ถูก แต่ว่าความเป็น professional ของคนที่นั่นเขาไม่เหมือนที่เราการที่เรามีข่าวลือเยอะๆมาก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 ๆแล้วแม่งไม่เป็นความจริงที่ทุกอย่างมันส่งผลเสียมากกว่าส่งผลดีเว้ย ส่งผลเสียในที่นี้ทั้งกับนักบอลทั้งกับ ตัว ของความน่าเชื่อถือของช่องแล้วก็เสียกับตัวเองด้วย